ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะ อยู่กับผม TheWAgamer ทุกคนอาจจะแปลกใจว่า พี่ทำไมหน้าจอมึงมืดวะก็คือ กูอยู่ในตู้ฮะ ถ้ากูออกไปกูก็โดนแดก เอาละเปิดคลิปมาแล้วก็ต้องเช็คทางเดินก่อน อ่า โอ้โห จากความเดินตอนที่แล้วเราก็ได้ไปเอาที่สะเดาะกุญแจจากห้องเอกสารมา และคือ quest มันให้เราไปไม่ใช่ quest ดิมันเป็นคำใบ้บอกให้เราไปห้องของเบนเพื่อใช้ที่สะเดาะกุญแจ เอาละเฮ้ย โอ้โห แม่งมาพอดีเลย มันมาคนดู ปิดไฟ อุ้ยหือชัดเจนมาก เฮ้ย เดินมาตู้กูปะเนี่ยเอ้ย เฮ้ยมาเสียงเงียบวะโอ้โห มาโคตรใกล้เลย มันน่าจะไม่เห็นมั้งไฟเปิดไฟในตู้อ่ะ โอ้โลกลิบแทรกซึม เราจะตามมันไปคนดู เราจะตามมันไป หลบหลีกแทรกซึม โอ้โห ไอสัตว์เลี้ยวมาหาพ่อง นี่ดูเซียนเก่าเดือเจี๊ยก เดือจูของจริง เป็นไง เฮ้ยกูตายไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้ทีแรกผมคิดว่าเกมมันไม่มี stamina เหนื่อยเนี่ย เมื่อกี้แบบพี่ตูนเลย พี่ตูนบอดี้สแลมเลยเมื่อกี้นะวิ่ง เอาละ มึงก็มาจังเลยนอกให้กูเดินออกไปมั่งไม่ได้หรือไง เมื่อกี้เกือบเท่แล้วแม่งหันหลังมาเฉยเลย ตั้งใจฟังคนดู ไม่รู้เสียงมันเงียบอะเราจะไม่รออะไรเลยนะฮะ ไม่ว่ามึงจะอยู่ห้องไหน โอ้โห double two อืมอืมอืมให้สองเลยน้อง อืม ปิดประตู นี่ไง โอ้โห ไอ้เหี้ย ประตูดันกูกลับ ไอ้สัตว์เอ้ย ถ้ามีเสียงรถ ก็ขออภัยด้วยนะครับคุณดู คือบ้านผมอยู่ถนนนะฮะ เอาไงดีวะคนดูมันเข้าตู้ ไม่ชอบการเข้าตู้มันนานนะคนดู อืม เปิดปิด โอ้โห เมื่อกี้คิดว่ามันอยู่ไกลนะ เสียงมันเงียบอะแล้วแท็บเล็ตเราคือใช้ไม่ได้ด้วยคนดู เฮ้ยใช้แล้วนี่หว่า อ้าวหมดแล้ว จากจากที่เราดูเมื่อกี้ ทางมันว่างนะที่เราดูเมื่อกี้นะมันไม่มีตัวอะไรเลย เอาละหลบหลีกแทรกซึมรอบสอง รอบสามแล้วสิ แม่งอยู่ห้องนี้ ไอสัตว์เอ้ย เข้าเร็วเข้าเข้า นี่ไงฮึม ไม่เห็นไม่เห็น เฮ้ยอย่าหายใจแรง เดี๋ยวมันรู้ ใจเย็นใจเย็น หายใจเหมือนคนจะตายอะเมื่อกี้เนี่ย เสียงตัวละครแม่งหืม จะตายแล้ว แท็บเล็ตก็ใช้ไม่ได้ แม่งเดินออกมาเจอวิ่งเลยฮะ เอ้ยเสียงมันเหมือนอยู่รอบๆตัวเราเลย เงียบแล้วเงียบแล้ว มันน่าจะยืนมองนะ เอาจริงด้วย คือโอ้คือที่เงียบไม่ได้อะไรนะคือตั้งใจฟังนะคนดูเดี๋ยวคลิปเงียบอีก ฮัลโหลเอ้ย ไม่อยู่แล้วมั้ง ไอสัตว์ไอสัตว์มึงเป็นอะไรนักหนาไม่ไปไหนสักที อืม อืมอืมอืม คือจริงๆนะถ้าตัวละครมันชกมันชกหุ่นได้เนี่ยวิ่งชกแล้ว อือหือ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เป็นเวลาห้านาทีนะคนดูยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย ต้องวัดใจคนดู ออกได้วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย กูจะไม่ทน มันมีตู้ให้กูเข้า เออ ห้องเป็นอยู่ข้างๆนะคนดูแต่ว่าผมเช็คก่อนเผื่อมันวิ่งตามมา และมันก็ตามมาจริงๆด้วย อือหืออือหือฮัลโหล เอ้ย ฮัลโหล เห็นแสงไฟเปล่า เฮ้ยถ้ามันหันหลังอะมันเห็นเลยนะ อย่านะ ไม่เห็น เออเดินออกไป เฮ้ยมึงเดินไปแป๊บเดียวมันเสียงเงียบวะ โอเคไปไกลละ เฮ้ย อืมแม่งมาไอ้เหี้ย อืมเดินก็เป็นงานเลี้ยงเลยสัตว์ เอ๊ะมันมุดท่ออยู่เหรอ โอ้โหมาทั้งแมวมาทั้งหมี เอ้ย ไปสักทีสิวะ เอาเหอะ อี พี นี้กูไม่สนกูต้องเข้าห้องเบนให้ได้ อู้ วัดใจกันเลยทีเดียว แม่งเข้าไปดูไม่ได้อยู่ในห้องเว้ย ล่นล่นเอ้ย เฮ้ยอยู่อยู่นี่ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย อุ้ยอุ้ยอะไรวะ แมวมา แม่งเดินต่อกันเลยเนี่ย อี พี นี้กูต้องเข้าห้องเบนให้ได้ โอเคมันน่าจะไปแล้วแหละ โอเค อือหือต้องมาสะเดาะอีก เฮ้ยได้เร็ว เอาได้เร็ว นี่ไงห้องเบนนี่ไงใช่ป่า วะ
It's weird that the charger is off.
โว้ย
Let's see what's on the computer screen.
มันบอกว่าที่ชาร์จปิดอยู่นะจากที่มันพูดเมื่อกี้นี้ อะไรเล่นมินิเกมบนคอมพิวเตอร์ของเบนเพื่อปลดล็อกอ้าวไอสัตว์เบนมึงเบี้ยวงานเล่นเกมบนหน้าคอมด้วยไอ้เหี้ยนี่ โอ้ยนี่ก็เดินกันไม่หยุดเลย ขอร้องขอร้อง โอเคเสียงเบาแล้ว ปิดประตูเพื่อความปลอดภัย
I knew it. The virus.
อืม อืมอันนี้
What is it? Is it a game?
อืม ชนะ
So, you want me to go through it?
สวย ชนะเออชนะไงต่อ
Oh, now the charger is working. I can charge the tablet.
ไหนอะที่ชาร์จอยู่ไหนวะนี่ไง อ่า ค้นหาคีย์การ์ดของประตูที่มีไฟสีแดงนี่ตู้อะไรวะ เฮ้ย ตู้สีแดง ถ้ากูจะเอาคีย์การ์ดจากไหนหาจากตู้เหรอ เฮ้ย นี่ไง
Looks like it is the key card for some door.
สวย ดูเหมือนจะเป็นคีย์การ์ด เปิดประตูที่มีไฟสีแดง และกูจะรู้ไหมประตูไหน โอเค แต่ตอนนี้เหมือนต้องรอชาร์จแท็บเล็ตก่อนนะ โอเค เอ้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห ตกใจแม่งเงา ไอ้เหี้ย นึกว่าผีมันเดินเข้ามา เอ้ย ไม่ใช่หมีมันเดินเข้ามา เช็คแท็บเล็ตดี ประตูที่มีไฟสีแดงมันจะเป็นประตูไหนวะ บี หก อ๋อ ต้องเข้าห้องนี้ไป โอเค โล่งนะฮะ เฮ้ย เข้าไป <laughs> ตายแน่เลย ฮู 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 โอ้ ดีนะมีกล้อง อ๋อ โอ้โห แหม ไปสักที ไปเถอะ เชื่อกู ไม่มีใครแอบใต้โต๊ะหรอกไอ้เหี้ย ไปดิ ไปเลย ไอ้เหี้ย กูไม่ได้เล่นไฟฉายเลยไอ้สัส ไอ้เหี้ยตกใจหมดดิ โอ้ยพุ่งเลย โอ้ โอ้ แย่แล้ว ชาร์จแท็บเล็ต โอเค เหมือนตอนนี้เราจะเปิดห้องเบนได้แล้วนะ ส่วน อี พี นี้ก็ขอจบลงมาเพียงเท่านี้ ตอนนี้เราเข้ามาในห้องเบนได้แล้ว ส่วน อี พี ต่อไปเราต้องไปเปิดประตูที่มีไฟสีแดง ซึ่งอยู่ที่ บี หก และเมื่อกี้ก็เพิ่งโดนหักคอตรงนี้ไปเลย สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้า